สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักศิลา ในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูหุ้น ในช่วงเวลาสามช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่ง เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ในช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ถึง ยี่สิบสามนาฬิกา และในช่วงเวลาที่สาม เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูช่วงแรก เป็นช่วงของหุ้นไทยและหุ้นเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ก็จะมีด้วยกันหกหมายเลขหมายเลขแรก หมายเลขหก หมายเลขเก้า หมายเลขสาม หมายเลขห้า หมายเลขเจ็ด และหมายเลขหนึ่ง เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ท่านสามารถนำไปจับคู่ กับเลขที่ท่านมีหรือนำทั้งหกตัวนี้ไปจับคู่กันได้ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สามหก หนึ่งหก และหกเก้า เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลขหมายเลขแรก หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขเก้า หมายเลขหนึ่ง หมายเลขศูนย์ และหมายเลขแปด เป็นหกตัวแรกที่จะใช้ในช่วงเวลา ที่สองช่วงเวลาของอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำไปจับคู่ผสมหรือไปผสมกับเลขที่ท่านมีอยู่แล้ว แล้วผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สามแปด หนึ่งสาม และศูนย์สาม เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำไปพิจารณาใช้ได้ตามความสมควร ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของ สหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขเจ็ด หมายเลขสอง และหมายเลขสาม เป็นห้าตัวแรกที่จะใช้ในช่วงเวลาของดาวโจนส์ สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ท่านสามารถนำไปจับคู่กันได้ ตามที่ท่านเห็นสมควรหรือผสมกับเลขที่ท่านมีอยู่แล้วแต่ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรก สี่สอง และห้าสี่ เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลา ที่สามช่วงเวลาของดาวโจนส์อังกฤษ ช่วงเวลาดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา และขอแสดงความห่วงใยต่อท่านผู้ชม ทุกท่านในสภาวะที่มีโรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ท่านทั้งหลายจงดูแลและร่างกายให้สะอาดและแข็งแรงเสมอ จากความห่วงใยของทางสถาบันตักศิลาโหรา สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอีกหลายแขนง และได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคเพื่อนำไปใช้ในการหาเลขเด่นประจำวัน และรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูงเป็นบทเรียน และท่านผู้ชมท่านใดสนใจ จะเข้าในกลุ่มสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับ